อันกำเนิดเกิดมาในหล้าโลก สุขกับโศกมิได้สิ้นอย่าสงสัย เมื่อมีพบก็มีพรากอย่าอาลัย ถึงคราวไปก็ต้องไปอย่ากล้ำกลืน ท่านทั้งหลาย สาธุชนทุกท่าน ชีวิตของเราแต่ละคนล้วนไม่ต่างกัน มีเส้นชีวิตตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตายไป เกิดแก่เจ็บและตาย กราฟชีวิตของเรามีทั้งขึ้น มีทั้งลง พอมีลงก็ย่อมต้องมีขึ้น เป็นเรื่องธรรมดาเป็นปกติอยู่อย่างนั้น การที่เราเห็นความจริงของชีวิตเส้นชีวิตเป็นอย่างนั้น ทำให้เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสสังเกตศึกษาความจริงของชีวิตเพื่อมาพัฒนาชีวิตของเรา สี่ประการสำคัญ ประการที่หนึ่งก็คือว่าได้เห็นความจริงของชีวิต ประการที่สองได้เรียนรู้เข้าใจชีวิต ประการที่สามได้เตรียมความพร้อมในการใช้ชีวิต และประการที่สี่ได้พัฒนาชีวิตเพื่อไปสู่เป้าหมาย แต่ละข้อมีข้อสังเกตศึกษาอย่างไร เราไปศึกษาทีละข้อทีละข้อกันนะ ข้อที่หนึ่งที่ว่าได้เห็นความจริงของชีวิตเป็นอย่างไร ความจริงของชีวิตที่มีทั้งขึ้น มีทั้งลง มีทั้งชอบใจและไม่ชอบใจ ภาษาพระเขาเรียกว่าโลกธรรมแปด ก็คือได้ลาภก็เสื่อมลาภ ได้ยศก็เสื่อมยศ สรรเสริญก็มีนินทา มีสุขก็ย่อมมีทุกข์ คือมันคู่กันอยู่เสมอ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะชอบใจหรือไม่ชอบใจ ต้องการหรือไม่ต้องการ เราทุกคนต่างก็ต้องเจอ ประการต่อมาที่บอกว่าทำให้เราได้เรียนรู้เข้าใจชีวิต เรียนรู้อะไรล่ะ เรียนรู้ชีวิตตามหลักไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์มีอะไรบ้าง ก็คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ชีวิตของเราเป็นอนิจจัง คือมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา มีแก่ มีเจ็บ มีตายเป็นธรรมดา สุขก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ทุกข์ก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไปเป็นเรื่องธรรมดา พระท่านบอกว่าสิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ สิ่งนั้นล้วนเป็นอนัตตา คำว่าอนัตตาคือไม่สามารถบังคับบัญชาควบคุมเป็นไปอย่างที่เราต้องการได้ เช่นบังคับไม่ให้ทุกข์ก็ไม่ได้ เพราะมันต้องทุกข์ บังคับ บังคับให้มันอยู่กับความสุขตลอดก็ไม่ได้ เพราะถึงอย่างไรเมื่อมีสุขมันก็ต้องมีทุกข์ บังคับไม่ให้แก่ก็ไม่ได้ เพราะถึงอย่างไรมันต้องมีแก่ มันต้องมีเจ็บมีตายเป็นเรื่องธรรมดาอย่างนั้น ประการต่อมาที่บอกว่าทำให้เราได้เตรียมความพร้อมที่จะใช้ชีวิต ชีวิตของเราเนี่ยมันไม่มีอะไรแน่นอน เดี๋ยววันนี้มีความสุข พรุ่งนี้อาจจะมีความทุกข์ วันนี้ร่างกายแข็งแรง พรุ่งนี้อาจจะต้องเจ็บป่วย วันนี้มีเงินทองใช้ มีบ้านอยู่อาศัย พรุ่งนี้อาจจะไม่มีบ้าน พรุ่งนี้อาจจะไม่มีเงินทอง วันนี้ร่างกายแข็งแรง พรุ่งนี้อาจจะต้องเจ็บป่วย วันนี้อยู่กับครอบครัวคนรัก พรุ่งนี้อาจจะไม่มีใครต้องอยู่ตัวคนเดียว ชีวิตของเราต้องเตรียมความพร้อมที่จะรองรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต โดยเฉพาะสถานการณ์ปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วมาก มีความเปลี่ยนแปลงอย่างว่องไวมาก โดยเฉพาะช่วงระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า เราไม่สามารถคาดการณ์อนาคตได้เลยว่าจะเป็นยังไง ต้องดูวันต่อวันอาทิตย์ต่ออาทิตย์เดือนต่อเดือน แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ขอให้เราทั้งหลายได้เตรียมความพร้อม ที่จะรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เงินพร้อมหรือยัง สุขภาพพร้อมหรือยัง สติปัญญาความรู้ความสามารถพร้อมหรือยังที่จะรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ส่วนประการสุดท้ายที่บอกว่าทำให้เราได้พัฒนาชีวิตเพื่อไปสู่เป้าหมาย เราจะพัฒนาชีวิตของเราให้ไปสู่เป้าหมาย พระพุทธเจ้าของเราให้หลักในการพัฒนาชีวิตของเราไว้ สามประการ นั่นก็คือหลักไตรสิกขา ก็คือพัฒนาศีล สมาธิ และปัญญา ศีลก็คือพัฒนากายกับวาจาของเราเนี่ยนะให้มีความเป็นปกติเรียบร้อย ไม่ไปเบียดเบียนตนเอง ไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่น สมาธิก็คือความตั้งมั่นแห่งจิต พัฒนาจิตของเราให้มีความตั้งมั่น ให้มีความมั่นคง ให้มีความอาถรรพ์ที่จะต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคที่จะทำการทำงานได้อย่างคล่องแคล่วรวดเร็ว ตั้งใจให้ประสบความสำเร็จ ส่วนปัญญาก็คือการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเป็นต้น จะทำให้เราได้เรียนรู้และเข้าใจชีวิตตามความเป็นจริง ไม่หลงเพลิดเพลินกับทางที่จะนำไปสู่ตนเองไปสู่ความเสื่อมของชีวิต กล่าวสรุปโดยย่อก็คือว่าการที่เราได้เห็นเส้นชีวิตความจริงของชีวิตตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตาย ชีวิตของเราก็ตามชีวิตของผู้อื่นก็ตามนั้น ทำให้เราได้ศึกษาเรียนรู้ความจริงของชีวิตอยู่สี่ประการ ที่กล่าวไว้แต่เบื้องต้นก็คือว่าได้เห็นความจริงของชีวิตตามหลักโลกธรรม ได้เรียนรู้เข้าใจชีวิตตามหลัก ไตรลักษณ์ ได้เข้าได้เตรียมความพร้อมในการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะต้องเจอกับความแก่ความเจ็บหรือความตายก็พร้อมอยู่เสมอ และประการสุดท้ายได้พัฒนาชีวิตเพื่อไปสู่เป้าหมายของชีวิตด้วยหลักของไตรสิกขา ท้ายที่สุดนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับสาธุชนกัลยาณมิตรทุกท่านที่ต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคความทุกข์ทั้งหลายในชีวิต ให้มีสติปัญญา มีกำลังกาย มีกำลังใจ มีกำลังสติปัญญาที่อาจหาญที่กล้าแข็ง พร้อมที่จะผจญกับปัญหาของชีวิต และนำพาชีวิตของเราและผู้อื่นไปสู่ชีวิตที่ดีงามต่อไป ขอเจริญพร เจริญสุข เจริญธรรม